Rainbow Six Mobile เตรียมเปิดทดสอบ Beta รอบ 2 ในไตรมาส 2 เดือนเมษาพฤษภาคม มิถุนายนไม่เกินนี้แน่นอนในปี 2023 สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นตู้ใบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีข่าวอัปเดตข้อมูลมาใหม่นะท่านผู้ชมนะจากทางUbisoft นะครับก็มีการบอกมาว่านะครับเกินๆบอกมาว่าจะมีการทดสอบ Beta นะครับรอบใหม่สำหรับไตรมาส2นะไตรมาส2นี่ก็คือจะอยู่ประมาณช่วงเดือนเมษายนนะครับจนถึงมิถุนายนนั่นเองนะท่านผู้ชมนะอาจจะเปิดทดสอบรอบใหม่นะครับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมชื่อดังเลยฮะแล้วก็มีข่าวอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะตอนนี้นะที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะฮะเตรียมโทรศัพท์ของคุณให้พร้อมเลยนะครับมีการอัปเดตในส่วนของการปรับแต่ง UHD หรือว่าการปรับแต่งปุ่มเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันมากๆขึ้นอีกนะฮะท่านผู้ชมนะต้องบอกเลยว่านะครับเจ้าตัวเกมนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการปรับตั้ง moment มาใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของการเติมการอะไรเข้ามาด้วยนะครับในรอบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าว หลุดออกมานะครับต้องบอกว่าหลุดไหมต้องไม่บอกว่าหลุดดีมาเพราะว่าเขาบอกในทวิตอยู่แล้วนะครับในทวิตเตอร์อยู่แล้วว่า มันจะมีการทดสอบรอบใหม่มาแต่ว่ายังไม่ได้บอกนะว่าเป็นประเทศโซนไหนบ้างนะตอนนี้นะท่านผู้ชมนะยังไงก็รอติดตามข่าวกันต่อไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะโอเค มาท่านผู้ชมเราจะมาเล่นโชว์น้องๆสักหน่อยละกัน
Securing the container. Hold this position.
เฮ้โว้ยเฮ้ย เจอตัวยิงไปสักหน่อยละกันยิงหน่อยอร่อย ชัวร์
Enemy team is down to their last operator.
อยู่ไหนกันหมดวะเฮ้ยโผล่มาสิครับพี่ อยู่ไหนครับมันลบเฮ้ย หลบเหรอน้องเอาระเบิดไปกินนี่เป็นไงล่ะระเบิดไปกินสักหน่อยโคตรึงนี่เป็นไงล่ะล่วงเป็นไงเจอระเบิดช็อตแล้วนะท่านผู้ชมนะตึงเปรี้ยเลยพี่โคกแม่งตึงเปรี้ยตึงจัดเลยพี่โคกแม่งเล่นเก่งพูด <laughs> พี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะไอ้น้องนะ เฮ้บอย มานี่เป็นเดดแคมนะท่านผู้ชมนะ นี่ยิงเปิดไปแล้วหนึ่ง โคตรึงนี่ฟันคอเป็นไงล่ะตึงเปรี้ยเลยเฮ้ยเดดแคมเราตึงๆสลับฝั่งมากนะฮะตรงนี้ท่านผู้ชมนะนี่เราไปอยู่ฝั่งในส่วนของป้องกันบ้างนะครับ Round 2คือปกติจะเล่นประมาณแค่2รอบนะครับใครได้คะแนนเยอะสุดก็ชนะไปนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าเสมอกันมาก็จะมีรอบ3มานะครับถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าหมดไวจบแมปไวอยู่นะฮะ เว้ยมาเลยเว้ยมาเลยเว้ยตึงเปรี้ยเลยพี่โคกตึงเปรี้ยเลย ตึงเปรี้ยเปรี้ย ตึงเปรี้ยตึงจัดเลย เอาว่ะเอาว่ะ
We need to defend the biohazard container.
ไปลุย
Reinforce this position.
Come on man เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยล็อกซ้ายล็อกขวาสักหน่อยครับ ยิงพื้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมัน <laughs> ใครมันเอาโดรนมาดูวะ
Hostiles have found the biohazard container.
วางตะข่ายสักหน่อย
Razor wire is deployed.
นี่ผมก็เอาตัวในส่วนของไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะทำลายสัญญาณเนี่ย
Got 10 more seconds of prep time.
ท่านผู้ชมนะ ทำลายสัญญาณระเบิดนะครับเฮ้ยไม่ใช่ทำลายระเบิดตัวทำลายระเบิดมานะครับ เฮ้ยตึงเปรี้ยเลยเดี๋ยวติดไว้ก่อนนี่ติดผนัง ว้าวชิว
ADS active in this sector.
Hostiles are after the biohazard container.
เปรี้ยชิวเปรี้ยรอดูเลยดิรอบ นี้คนดู
Don't let them take this position.
มาแน่นอน
You can stop worrying about grenades now.
ปึ๊บ โหลดเลยครับโหลดแม็กรอมันโผล่รอมันโผล่เฮ้ยหลบไปเพื่อนยิงโดนเพื่อนได้นะเกมนี้บอกก่อน เฮ้ยนั่น ไง
Tango in our way.
แตกหนึ่งสวยพี่สวยสวยครับพี่สวยครับพี่เอ้ยอันนี้อย่าหลอนเลยอันนี้มันหลอนเลย
Swapping mags.
เฮ้ยมาอีกตัวนึง เอาดีไปไหนนี่เป็นไงนะแตกหนึ่งสวยพี่สวย สวยพี่สวยเป็นไงล่ะ เฮ้ย ตึงเปรี้ยตึงจัดเลยดิครับพี่ เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยนั่นไงตัวนึง มันอยู่ไหนนี่ เฮ้ยเป็นไงล่ะโอ้โห enemy down ตัวนึง มึงมาเนียงกันแท้หนุ่ม
One enemy left.
เป็นไงล่ะ เรียบร้อยครับคนดูนะตึงเปรี้ยอะไรพี่โก๊กตึงเปรี้ย
Bring it on home, team.
ฮีตึงเปรี้ย ไปไปเดี๋ยวดูด้านบนก่อนนะครับไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ด้านบนไหมนะผมจะไปสำรวจสักหน่อย โถเตริงโถเตริงเฮ้ยอยู่ตรงนี้เอง ฮีโร่มาแล้วฮีโร่ฮีโร่ลูกผู้ชายพันดีเฮ้ย ตึงเปรี้ยเลยว่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวอัปเดตใหม่นะท่านผู้ชมนะก็
That's how she roll, folks.
มาแน่นอนนะครับในส่วน ของ
Now let's pop the champagne.
เบต้านะครับรอบที่2นะต้องบอกว่า beta หรือว่าพูดเลยง่ายๆเลยก็คือเขาเรียกว่า Early Access นะท่านผู้ชมนะแบบว่าทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนั่นเองนะท่านผู้ชมนะในส่วนของมาตราไตรมาส2ไม่ใช่มาตราไตรมาส2นะครับก็คือช่วงเดือนเมษาเดือนพฤษภาเดือน มิถุนายนนะฮะท่านผู้ชมนะไม่เกินนี้นะครับท่านผู้ชมนะในการทดสอบรอบที่2นะอาจจะแบบว่าเปิดทดสอบได้เยอะขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะรอบนี้อาจจะไม่เลือกแล้วนะท่านผู้ชมนะอาจจะไม่เลือกเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ก็รอติดตามข่าวกันด้วยนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยละกันเนาะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเจ้าตัวเกมนี้ให้เรื่อยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โค้ก Channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าตึงเปรี้ยเลยพี่ตึงเปรี้ย